ทีเด็ดลูกกลมๆวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอิตาลีและทีมชาติเนเธอร์แลนด์ฮะ เจอกันในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเวลาตี 1:45 นาทีราคาบอลเกมนี้อิตาลีต่อปอปอ ไปกันที่ความพร้อมของอิตาลีกันก่อนเลยครองอันดับ 12 ของโลกตอนนี้ 18 นัดแข่งมาแล้ว แม่งไม่แพ้เลยเก็บชัยได้ 15 เสมอ 3 ไอ้เหี้ยโคตรเก่ง และแม้นัดล่าสุดแม่งจะแพ้แบบหวาดเสียวเยี่ยวแทบเล็ด แต่ก็ไม่ต้องมาข่มกูเพราะอิตาลีชุดนี้แม่งยังแข็งแกร่งสมคำล่ำลือไหลควาย ให้กูขายหน่อย กูมีกลุ่มแจกทีเด็ดที่ความแม่นยำแม่งสูงถึง 90%พวกมึงอยากรวย อยากไปถูกทางก็แค่แอดมาที่ @sportwarp กูพร้อมบวกไปละ ไปกันต่อที่ความพร้อมของเนเธอร์แลนด์เจ้าของฉายา Flying Dutchman กูก็ไม่รู้หรอกว่าแปลว่าอะไร แต่ก็ช่างแม่งเถอะ ตอนนี้แม่งครองอันดับ 13 ของโลกอยู่ ผลงานช่วงหลังๆนี่ก็ดีไม่ห่างเหิน ไต่เต้าจนขึ้นมาอยู่อันดับ 3 ของกลุ่ม มีคะแนนตามหลังอันดับหนึ่งอย่างอิตาลีเพียงแต้มเดียว เกมนี้หากแม่งชนะ มีสิทธิ์ที่อิตาลีกูตกชั้นทันที แต่ก็ต้องมาดูกันก่อนว่าเกมรุกของทีมเนเธอร์แลนด์เขาเนี่ยจะทำหน้าที่ปิดบัญชีได้หรือเปล่า เกมนี้กูให้อิตาลีแม่งมาชัวร์ ก่อนจะจากกันไป พวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วยนะ